กว่าจะหมดก็นู่นแหละ
<laughs> พึ่งนี้
ที่แตกพอดี โอเคครับ ขำๆหยอกๆกันเล่นครับ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ไอ้เลขได้เท่าไหร่
ถ้าวิ่งจากสิบเที่ยวนี่ผมว่าเต็มกระบะแน่นอน
ถ้ามันแย่งกันโดนแกอยู่บางโดน สะดุ้งรถสะดุ้งเนี่ยแล้วมันอัดแน่นไง ได้ได้ ได้ไหน
สวัสดีครับ สวัสดี ยามบ่ายครับ
เย็นแล้ว
พบกับผมเนตรนภา ดั้มซิ่งนะครับ มาดูเล็กจะกูดเสะกระบะครับ
เก็บตาม กันเลยเบิ่น
โอ้นี่ถ้าเกิดวิ่งทั้งวันนี่ ถ้าไม่แตะนี่เต็มเลยนะมั้งนะ
เต็มเลยแล้วให้แม่ครูซื้อให้
อ๋อ
รู้
โอ้ย
ไม่มาหรอก ฝ่ายโน้นแล้ว
จอ
เข้ากระจอ
ไม่จอหรอกแค่แตก
เลย
ไม่รู้
ก็ฟ้าถ่ายตบเอาไหม
อุ้ยมันถือ
โตจนมันจะหักหมดแล้ว บานพับอ่ะ
เหนียวแน่วะ ที่นู้นก็เหนียวที่ ตอนนี้ที่อาจารย์ชูพูดเนาะ แบกไม้ท่องเที่ยวว่าวันนี้ แคบมุกกี้อะ ไม้เล็กหักหมดนะต้องใช้ไม้ใหญ่อะ
ไม่ได้อยู่หรอมั้ง
เนี่ยเห็นไหมคนเขาฉลาดนะเขาจะจอดปิดหมดเลยไม่ให้ใครเขา <laughs> ตัวเองก็เอาเอง วิ่งต่อ
อืม
วิ่งต่อ
ไม่วิ่ง เดี๋ยวก็ดู มันฉลาดมากแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ยกดำ เรือ เออ
เขาลงแล้วลงรถแล้วแม่
ว่ามันนี่ใส่เก็บจะนับเลย มาเดียวเลยตัว
หยุดแล้วครับวันนี้ทีมงาน ตัดรถแล้วครับ ทีมงานกินหมู หมูป่ะ ฮะพี่เล็ก กินหมูป่ะ
หมูเลย
เนี่ย ทำไมอ่ะ โอ้โถส่งให้เข้าแขะให้จริงๆเนี่ยนะ เนี่ยครับรถต่อตรง ต้องพึ่งแมคโครครับมันเยอะจัด ต้องคนเป็นนะครับ ไม่งั้นโดนกระบะบุก อยู่กับ เอส เค สองร้อยครับ ไม่กิฟครับคันนี้
อ๋อตรงจระเข้มาก
เออขับมอเตอร์ไซค์จากวัดขวดไว้อะ
อู้ ต้องขับรถกระบะไปตรงนั้นจระเข้เยอะดิ
ใจ ไม่กลัว
เออ
จระเข้มากเนาะอืม
เดี๋ยวมันกัดยางแตกทำไงเลย
ฮะ
ยางเล็กด้วย
อืม
กักยังตัก
มาแต่เช้าอ่ะยังหนาวอ่ะบิดรถมาเป็นร้อยอะ
นี่
วัยรุ่นขนาด
เซ็กนี่เขาให้ขับรถไถกลับบ้าน
โอ้โห เช้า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 
อ้า ว
โอ้แต่ยันมามันไหวอยุเนาะมันไม่เหมือนคูเบต้าดิ
ไปถึงนั่นกับพังพอดีเครื่องอ่ะ
โอ้ปัก
เอาใส่สปริงกรรมนามันไงมันก็ต้องเกินรอบสามพันกว่าอยู่แล้ว
สามพันกว่าอยู่แล้ว
คูเบต้ามันวิ่งไม่ไหวดิ แต่นี่ไหวอยู่
วายอยู่วายจะใส่กำมนาไป
ไหวอยู่แต่ลองมาวิ่งลองใส่กับมนาคู่กันมันไม่ทันยันมาดิ
ไม่ทันเนาะ
ยันมารอบมันจัดกว่า
เกียร์สามเองเนาะ คูต้าเกียร์สี่น่ะ
ขนาดเกียร์สี่ยังไม่ทันสามเกียร์นะ
ช่างไหนใส่ให้ช่างเอก
ไม่รู้
ตลกกว่านั้นพี่ชู
ช่างเอี่ยวมั้ง
เอ้าทำไมเองไม่ใส่โลสีดันเลยพี่มันมีแค่สามเกียร์เองอะ จะให้ผมไปหาเกียร์สี่ยังไงเนี่ย
อ้าว
ใครเป็นคนว่า
เฮ้ยไถไอ้วันที่ไถอยู่สวนยางอะ ไอ้ใส่โลสีเลยพี่มันมีแค่สามเกียร์เองอะพี่พี่ให้ผมหาเกียร์สี่ที่ไหน
หมด โอ้
ยาวเลย
โดนไปอีกดอกหนึ่งเลยยาย
นี่ก็ต้องจอดดูดูกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็ อยู่นู้นก็บอกว่าเหล้าไม่เหยียบคันเร่งดันช้า ดูจากคลิปไข่ไม่รู้
มีคลิปไหมคลิปตะแก่แล้วเออเคลียร์มนใช่ไหมชนานนท์
นี่ตะเกด้วยตะเกตะเกอะไรอยู่ตรงนั้น
แก่แล้ว
บอกเหล้าไม่มีอันนี้สี่สิบ
อืม
ถึงไม่ค่อยเหยียบคันเร่ง
ยะ
ยาว
เอ๊ะหนอ
ก็ลองดูดูว่ามืดเลยเนาะเจาะตรงนี้เหยียบลงไปนู่นเลย
ไม่เหลือแล้ว เจาะลงพื้นนี่ <laughs> ให้ทะลุ
ไปเห็นเมื่อวานพี่เล็ก แกดันหนึ่งกระต่ายแกดันถ้าทางจะสบายนะลองดูเมื่อเช้า
เพื่อ
เอออ๋อ ไทยเลยแล้วนี่ไงนี่ไง ไม่ทันใช่ไหมไม่ทันใช่ไหม
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเนตรนภา ดั้มซิ่งนะครับ สวัสดีครับ
สูงกว่า